สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอรถ Suzuki Carry คันใหม่นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้นะครับปี118นะครับผม ปี18ติด LPG แล้วนะครับผมคันนี้ เดิมๆเหมือนเดิมครับผม คันนี้วิ่งประมาณ100,000 กับ 2,000นะครับผม รถสวยเหมือนเดิมนะครับผม น็อตสีดำนะครับ น็อตไม่ขยับ นะครับ เบาะเดิมนะครับผม ปี18นะครับติด LPG แล้วประหยัดสุดๆเลยครับ ใครที่มองหารถประหยัดนะครับผม ใช้งานคุ้มค่า ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผมต้อง Suzuki Carry คันนี้เลยครับผม พร้อมใช้งานได้เลยครับเครื่องเดินเรียบนิ่งนะครับผม สวยเลยครับผม ลอนกระบะเดิมนะครับผม เครื่องเงียบกริบเลยครับ นะครับน็อตสีดำนะครับผม มีสีแต้ม QC ตรงนี้อยู่นะครับผม อันนี้น็อตแก้มไม่ขยับนะครับผม ฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เครื่องเงียบกริบเลยครับผม เบาะเดิมนะครับผม นี่พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ เดิมๆเลยครับ ถังแก๊สติดไว้ใต้ท้องนะครับผม พร้อมใช้งานได้เลย ประหยัดจริงๆครับถ้าใช้ LPG นะครับผม สมมุติว่าเราใช้น้ำมันอยู่เดือนละ 4,000 บาทนะครับ เราจะเซฟลงไปครึ่งหนึ่งเลยครับผมถ้าใช้แก๊สนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ตัว L อยู่นะครับน็อตไม่ขยับ น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับผม คานหน้าเดิมนะครับผมมีสติกเกอร์อยู่ครบ ตัว R อยู่นะครับผม น็อตไม่มีขยับนะครับผม เดิมๆเลยนะครับไม่มีสนิมครับผม เครื่องมือแม่แรงยังใหม่อยู่เลยครับผม ครับคันนี้นะครับปี 18 ราคาถูกพิเศษเลยครับจัดโปรโมชั่นใหม่นะครับผมราคาอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นเองครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับ ขอบคุณมากครับ